It's terrifying.
หมายความว่ายังไงว่าแกไม่ใช่เด็กผู้ชาย ขอโทษนะคะ หนูคิดว่ามันชัดเจนว่าหนูเป็นผู้หญิง อะไรทำให้มั่นใจขนาดนั้น ชื่อของหนูก็บอกอยู่แล้ว แคสลออาจเป็นชื่อของเด็กผู้ชายก็ได้ นั่นยังคงไม่ใช่ชื่อของหนู ใครเป็นคนพูดแบบนั้น ฉันพูดเอง ฮึม แล้วนายคือ ช่างมันเถอะ แคสลอรองเท้านี่มันไร้สาระ ไปหาคู่ใหม่ซะ รองเท้าใหม่เหรอ แต่หนูชอบรองเท้าเก่าของหนูอยู่แล้ว ไม่ ผู้หญิงตัวจริงใส่แค่ส้นสูงเท่านั้น ส้นสูง ใช่ ส้นสูง แต่ไม่ใช่แค่ส้นสูงธรรมดา บูชวาเท่านั้นที่สวมใส่สิ่งที่ดีที่สุด แล้วหนูจะรู้ได้ยังไงว่าอันไหนดีที่สุด นั่นคือเหตุผลที่ฉันมาที่นี่ ฉันจะสอนทุกอย่างที่ฉันรู้ให้เอง โอเคค่ะ อรุณสวัสดิ์มาริเนต อ่า อรุณสวัสดิ์เอเดียน เธอได้ยินนั่นไหม ฉันโอเค แม่คะ สุขสันต์วันแม่ค่ะ แม่คะ หึ ฉันอยู่ที่นิวยอร์กแล้ว เล่นกับกระดาษแข็งนี้ไปซะ ฉันไปล่ะ ปอลอ แกยังเป็นลูกสาวที่แย่ที่สุดของฉัน ฮึม อย่างน้อยแม่ก็จำได้ว่าฉันเป็นลูกสาวของเธอ ฮะ แม่จำฉันได้